ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ วันนี้เป็น EP พิเศษเนาะที่มาอัดนอกสถานที่เป็น EP แรกนะครับ ก็วันนี้นะครับ มี ลูกเพจนะครับ ลูกเพจลูกดวงเนาะมาเสนอหัวข้อไว้นะครับ ก็จะมาอัดคลิปให้นะครับ วันนี้ผมจะใช้ไพ่นี้นะ เป็นเด็กแบบพกพาเนาะเด็กเล็กนะ หัวข้อที่จะมา เสนอในวันนี้นะครับ เป็นหัวข้อที่ว่า เขาเสนอหัวข้อข้อนี้นะครับว่าคนที่จบกันไปแล้วนะครับ คนที่เลิกลากันไปแล้วเนี่ย จะจบกันไปเลยไหมหรือต้องวนกลับมาเจอกันอีก หรือต้องยังต้องกลับมาเป็นแฟนกลับมาเป็นคนรักกันอีกนะฮะหรือว่าจบกันไปแล้วขาดกันไปเลยอะไรแบบนี้นะฮะ มาดูกันนะครับ ว่าคนที่จบกันไปแล้วเนี่ยจะวนกลับมาเจอกันอีกไหม โอเค ทีนี้ ให้เพื่อนๆเลือกจาก ดอกไม้นะครับ อันนี้ดอกไม้ที่ผมเก็บในสวนเนี่ยนะฮะ มีดอกไม้อยู่3กองเนาะมีดอกไม้นี้นะครับ ดอกนี้ดอกนี้นะครับ ลองเลือกนะครับ เลือกจาก3สัญลักษณ์นี้นะเดี๋ยวผมจะใช้ไพ่สำรับเดียววันนี้ สับ3ครั้งแล้วมาเปิดพร้อมกันนะครับโอเค เลือกเลยครับ เรามาเลือกจากกองนี้ก่อนนะครับ เริ่มจากกองแรกนะ โอเคสำหรับคนที่เลือกดอกไม้นะครับ ดอกนี้นะครับ ดอกนี้นะ วนกลับมาเจอกันอีกไหมนะครับ ขอเปิด5ใบก่อนนะ โอ้ ในอดีตนะครับคนที่ ในอดีตนะคนที่ เลือกกองนี้นะในอดีตก็รักกันมากนะรักกันมากแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มีคนคนใดคนหนึ่งที่ทำงานในความสัมพันธ์แบบรักอยู่ฝั่งเดียวเลย รักแบบว่าทำให้อีกคนนึงดั่งเต็มที่ตัวที่อีกคนนึงอ่ะไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำอะไรเลยหมายความว่า <coughs> อีกคนนึงอาจจะสนใจในเรื่องการทำงานหาเงินอย่างเดียวหรือว่าทำอะไร <coughs> โดยที่อีกคนนึง ไม่ได้รับการดูแลอย่างดีในเรื่องของความรัก เกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆ ทำให้ไม่ได้รับความสุขในเรื่องของความรักไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่มีปัญหามากมายในชีวิตคู่ นะไม่ว่าจะเรื่องมือที่3เรื่อง มีคนเข้ามามากมายในความสัมพันธ์ของคนทั้งสองคนทำให้คนสองคนนี้จะต้องไม่ได้อยู่ด้วยกัน คือไอ้เรื่องที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย ไม่ได้เป็นจะเป็นต้องมือที่3นะอาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ได้ที่เป็น เรื่องที่ทำให้คนสองคนได้อยู่ด้วยกันไม่ได้อะนะ บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องเงินบางคนอาจจะเป็นเรื่องมือที่3นะในอดีตนะที่ทำให้อยู่ด้วยกันไม่ได้อะแล้วมาดู นะว่าจะวนกลับมาเจอกันอีกไหมนะ ในอดีตรักกันดีนะรักกันดีแรกๆรักกันดีแต่มันเป็นการรักกันแบบ มีใครคนหนึ่งทำงานในความสัมพันธ์มากกว่าอีกคนหนึ่งนะ จะกลับมาพบกันอีกไหม เออ กองเนี้ย เราอะ พ่อหมอมองว่าเขาจะติดต่อกลับมา เขาจะติดต่อกลับมาเพื่อนๆ คือแบบ เหมือนประมาณว่ากองเนี้ยเขากำลังแบบรอระยะเวลานะ เพื่อนๆดูนะ รอระยะเวลาประมาณแบบ ห่างกันไปแบบ6 วัน 6 เดือน ครึ่งปีอะไรแบบเนี้ยนะ 6 สัปดาห์ คือเขาก็แบบพอห่างไปแล้วไงต่อห่างไปแล้วเหมือนแบบว่ารู้แล้วตื่นรู้แล้วว่าแบบคิดแล้วรู้แล้วว่า การที่เขาดื้อการที่เขาเป็นแบบนั้นน่ะ <coughs> มันจะทำให้ตัวเขาอะไม่มีเพื่อนๆคนที่น่ารักแบบเนี้ยอยู่กับเขาอะแล้วแบบ พอห่างไปใช่ปะพอห่างไปอะแล้วพอกลับมาเนี่ยเพื่อนๆก็จะแบบ เป็นคนได้เลือกแล้วอะแบบจะรับ โอกาสที่เขาจะรับความขอร้องการขอโทษหรือว่าสิ่งที่เขาอยากจะกลับมาไหมเนี่ยเพื่อนๆจะได้เลือก นะเขาจะกลับมาหยิบยื่นถ้วยที่เคยไม่ให้อะถ้วยที่เพื่อนๆเคยให้เขาคนเดียวอะ แล้วเขาจะกลับมาให้ แล้วเพื่อนจะต้องเลือกแล้วเขาจะแบบพยายามมากๆพยายามประคับประคองพยายามรักษาจุดยืนในตำแหน่งที่เขาเคยยืนคือตำแหน่งแฟนตำแหน่งคนรักที่เคยยืนข้างเพื่อนๆเขาจะฝ่าฟันว่า ได้ไหมให้ได้ไหมอะไรแบบเนี้ย <laughs> โอเคกองแรกประมาณนี้นะแสดงว่าคนคนนั้นของเพื่อนๆอ่ะเขาก็อยากจะวนเวียนกลับมาในชีวิตนะโอเคไป กองที่2เลย นี่นะครับนี่นะเจ้า ดอก <coughs> เจ้าดอกเข็มนะ เพื่อนๆที่เลือกเจ้าดอกเข็มนี้นะครับ ดอกเข็มนี่นะ มาดูกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับมุมกล้องอาจ จะดูยากนิดนึงนะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่อัดนอกสถานที่นะแล้วอุปกรณ์ก็จะไม่ค่อยพร้อมหน่อยนะ ขออภัยนิดนึงนะครับเพราะว่า พอดีก็ มารออยู่ข้างนอกครับรอ ทำงานอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะก็ เลยมาอัดคลิปนะ โอเค ขอดูในอดีตนะความสัมพันธ์ของคนที่มาเลือกกองนี้นะครับเป็นยังไงนะถึงได้เลิกลากันไปนะ5ใบครับ <coughs> โอ้โหทำไมในอดีตนะครับมีใครคนหนึ่งคนหนึ่งนะมีใครคนใดคนหนึ่งที่นะครับที่ เจ้าชู้ อันนี้ชัดเจนมากเลยกองเนี้ยใครคนใดคนหนึ่งเจ้าชู้มากเสน่ห์แบบมีฐานะมีการเงินมีการทำงานมีอะไรที่แบบ คือความสัมพันธ์ที่มากกว่า1คน3ไม้ มีการใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ทำให้อีกคนหนึ่งต้องรอคอยเสมอ รอคอยตลอดเวลาจนอีกคนหนึ่งรอคอยไม่ไหวจนต้องเลิกลากันไป มันเป็นการรอคอยที่ไม่เคยได้รับสัญญาณตอบรับ ไม่เคยได้รับอะไร จากอีกคนนึงรอจนแบบรอจนต้องอยู่คนเดียวดีกว่าอะไรแบบเนี้ย ฉันอยู่กับเงินฉันอยู่กับงานดีกว่าฉันไม่รอเธอแล้วอะไรแบบเนี้ยรอจนอยู่ด้วยตัวเองได้อะ แล้วเพื่อนๆก็ลองมาถามอีกว่า รอขนาดเนี้ย เลิกกันไปแล้วเนี่ยยังจะกลับมาอีกไหมอะไรแบบเนี้ยนะ แล้วมาดูว่าถ้ารอขนาดนี้แล้วเนี่ย ยังจะวนกลับมาไหม มาดูนะปัจจุบันนะ เนี่ยรอขนาดเนี้ยรอแล้วไม่เคยได้สัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกเนี่ย เขาจะกลับมาอีกไหมเลิกกันไปแล้วนะ โอ้โห กลับแบบไม่ไหว โอ้ไพ่กลับเยอะมากเพื่อนๆโอ้โหกลับ ผมบอกเลยนะว่า กองเนี้ย ไอ้แบบเนี้ยไอ้แบบกองเนี้ยนะกองนี้เลยนะผมบอกเลยนะไอ้ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขท่านเรียกไอ้พวก ignore แบบไอ้พวก ignore แบบไม่ปล่อยทิ้งขว้างไม่สนใจนะอีตอนกลับนะกลับแบบ ไม่ทันเพื่อนๆไม่ทันตั้งตัวกองนี้คือกลับแบบ ฮะ กลับมาแล้วเหรอเฮ้ยแล้วกลับมาแบบจริงจังเนี่ยนะกลับมาแบบนี้ดูนะ กลับมาแบบ ถึงขั้นมีครอบครัวแต่งงานได้เลยอ่ะนี่10 เหรียญนะดูนะ คือที่เขาหายไปที่เขาแบบไม่สนใจเพื่อนๆนู่นนี่นั่นอ่ะมีโอกาสที่เขาแบบอาจจะมีใครหรือนู่นนี่นั่นได้แต่เขาไปแบบสร้างความมั่นคงทางการเงินไปนู่นไปนี่คืออาจจะไปมีใครอะแหละแต่ว่าพอกลับมาหาเพื่อนๆเนี่ย มีความเสี่ยงที่เพื่อนๆจะไม่เอาเขาไม่ให้โอกาสเขาเขารู้นะแต่ว่าเขารักเขาผูกพันเขาลุ่มหลงเพื่อนๆมากเลยนะดูนะ คือ The Devil อ่ะไม่ใช่รักอย่างเดียวนะไม่ใช่รักแบบรักแบบรักน่ารักนะเขาลุ่มหลงเพื่อนๆทางกายวิภาคทางแบบเชิง18บวกด้วยนะ คือเขาหลงไหลเพื่อนๆไม่แบบเพื่อนๆจะทำอะไรรูปร่างหน้าตาหุ่นเพื่อนๆเขาชอบมากคนคนนี้ชอบมากๆชอบเพื่อนๆมากๆแล้วก็แบบ <coughs> อยากได้โอกาสจากเพื่อนๆมากๆอยากให้เพื่อนๆให้โอกาสเขามากๆเลยนะ แต่แบบเขาก็ไม่รู้ว่ากลับมาแล้วเพื่อนๆจะให้โอกาสเขาไหมเนี่ยเขาคิดหนักคิดเยอะคิดมากด้วยนะแล้วก็เนี่ยเขารู้ด้วยนะว่าเพื่อนอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วหรือเปล่าเขาจะได้โอกาสจากเพื่อนๆไหมด้วยนะ เนี่ยคือคนกองนี้บอกเลยนะถ้าสมมุติว่ายังรักเขาอยู่ยังรู้สึกว่าเขายังคนที่ใช่นะพอให้โอกาสเขากลับมานะมันจะแบบเหมือนแม่เหล็กดูดกันอ่ะปุ๊บแล้วกลับมามีโอกาสแต่งงานมากๆคนกองนี้นะมีโอกาสแต่งงานอยู่ด้วยกัน สมบูรณ์มากๆแล้วแบบในเรื่อง18บวกอ่ะอาจจะต้องแบบ ระวังนิดนึงอาจจะแบบมีโอกาสท้องได้เลยกลับมาเนี่ย <coughs> ต่อไปไปดูกองที่3นะครับกองที่3สำหรับคนที่เลือกนี่นะครับ ดอกไม้ดอกนี้นะเรามาดูกันนะครับ ว่าคนคนนั้นเขา ที่เลิกกันไปแล้วนะเขาจะวนเวียนกลับมาไหมนะนี่นะ <coughs> <coughs> โทษทีนะครับพอดี วันนี้ไม่ค่อยสบายนิดนึงฮะ เสียงไม่ค่อยจะดีหน่อย ขอดูฐานะความสัมพันธ์ในอดีตระหว่างคุณกับเขานะครับ เป็นอย่างไงกันมาถึงได้ต้องเลิกลากันไปนะฮะ5ใบ เป็นรักทางไกลต่างชาติต่างแดนรักออนไลน์หรือว่าเป็นรักที่ โอ้โหเสียใจหนักมากคิดมาก เป็นรักทางไกลนะครับเป็นรักทางไกลรักต่างแดนรักที่ต้องติดต่อออนไลน์สอนโซเชียลหรือรักที่ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะเป็นความรักที่เป็นการ เดินทางมาหากันต้องมีการเดินทางต้องมีการติดต่ออะไรกันโดยที่แบบตัวเขาเรียกอะไร เขาเรียกว่าตัวก็ไกลใจก็ห่าง <laughs> ตัวก็ไกลใจก็ห่างบางทีตัวใกล้แต่ใจก็ห่างอะไรแบบเนี้ยคือรัก กองเนี้ยมันเป็นกองที่ The Sun ขึ้นนะถามว่าดีไหมมันเป็นความสุขนะที่ได้คุยกันเป็นความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันเป็นความสุขมากๆแต่ว่าภายใต้ความสุข ความรู้สึกดีๆเหล่านั้นนะมันมีทั้งอะไรไพ่ของการคิดมากอะมันขึ้น2ใบเลยบางทีอะอยู่กับเขาคนนี้เพื่อนๆก็ต้องคิดมากคิดเยอะกังวลว่าเขาจะไปทำอะไรลอกลู่ลอกทางหรือว่ามีใครหรือเปล่าอะไรแบบนี้ เพราะคนคนนี้คนที่เพื่อนๆดีลอยู่หรือคนที่เคยคุยในอดีต <coughs> เขาเป็นคนที่ ไม่ค่อยแสดงอาการไม่ค่อยแสดงอารมณ์ดื้อ <coughs> หมายความว่าเพื่อนๆเดาทางเขาไม่ถูกเลยไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงเป็นยังไงทำอะไรอยู่ผมเลยรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพื่อนๆกองที่คุยกับคนที่ไม่ได้อยู่กับตัวเพื่อนๆอ่ะเป็นคนที่คุยกันออนไลน์เป็นคนที่คุยกัน ในแบบที่ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยๆอ่ะก็เลยต้องเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากกังวลสุดท้ายก็คือต้องห่างหายกันไปอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ในการที่ห่างหายกันไปก็ยังมีการรอคอยให้ติดต่อกลับมาอยู่เลยต้องมาแบบมาดูอะไรแบบนี้นะอ่ะแล้วมาดูนะว่าคนที่ห่างหายกันไปคนที่เลิกกันไปคนที่เลิกคุยกันไปแล้วเนี่ย เขาจะติดต่อกลับมาไหมนะมาดูกัน หรือว่าจะกลับมาเจอกันอีกไหมเลิกลากันไปแล้วเนี่ยนะ กองนี้คนคนนี้นะ อยู่ด้วยกันไปครั้งที่เลิกกันมานะก็แบบอยู่เลิกกันไปเพราะว่าความคิดมากความวิตกกังวลนี่แหละ คืออยู่แล้วคิดมากคิดเยอะก็เลยไม่อยู่นะ มาดูที่ว่าจะวนกลับมาไหม เอาดิ <laughs> นี่ผมเปิดไพ่มา3กองนะอันนี้พูดเลยนะไม่มีกองไหนเลยนะที่เปิดมาแล้วไม่กลับอ่ะ อันนี้ไม่ได้อ่านอวยนะแต่ว่า มันขึ้นอย่างนี้จริงๆอ่ะดูนะเพื่อนๆอันนี้ผมจะโอ้โหผมพูดให้ฟังนะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงขึ้นอย่างนี้นะ ดูนะ คือโชคชะตามันหมุนแล้ว โลกนี้ไม่มีความไม่ยุติธรรม ถ้าสมมติว่าใครที่มาดูไพ่สำรับเนี้ยเรื่องหัวข้อเนี้ย คนที่มาดูอ่ะก็อยากให้คนที่เรารักคนที่เราคอยกลับมาอยู่แล้ว ถ้าไม่อยากให้กลับคงไม่มาดูหรอกเนาะ แต่บอกเลยว่าโชคชะตาไม่ทำร้ายไม่โชคไม่ใจร้าย action เท่ากับ reaction เสมอ การที่เรารอคอยใครอย่างมีความหวังแล้วก็เราก็ไม่ได้ทำผิดในความสัมพันธ์นะดูดิ โชคชะตาหมุนพอหมุนแล้วอะไรหมุนให้คนคนใดคนหนึ่งที่รอคอยอ่ะเขาเนี่ยดูดิเดินทางมาแต่เรารู้สึกถึงการความรักห่างไกลการไม่อยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้แล้วเขาจะเดินทางมามอบความรักความรู้สึกดีๆความปรารถนาดีข่าวดีอะไรดีๆของขวัญอะไรอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆด้วยนะ เนี่ยอัศวินถือถ้วยอ่ะคืออะไรดีๆความรักความปรารถนาดีเขาจะเดินทางมาให้เพื่อนๆจากคนที่ไม่เคยสนใจอยู่นะเพื่อนๆอยู่นะมันเป็นไพ่คู่กันอะสำหรับเนี้ยเราขึ้นมาชนกันแบบนี้เลยดูดีนะ King of Swords กับเนี่ย คือมันเป็นไพ่คู่หมายถึงว่ามันเป็นไพ่ในแบบ ใน section เดียวกันน่ะไพ่ดาบเหมือนกัน คือคนคนหนึ่งที่เคยเป็นแบบ ราชาดาบอะวันนี้เป็นเด็กดาบเลยนะแล้วกลับหัวด้วยคือจากคนที่เคยดื้อมากๆเป็นแบบคนที่ดื้อสุดๆอะเป็นคนที่ไม่ดื้อเลยแล้วก็ มาเพื่อมอบความรักให้เพื่อนๆอะแล้วก็ เป็นความรักที่แบบเขาจะประคองไว้อะประคองไว้อย่างหนักแน่นเหรียญคือธาตุดินประคองไว้อย่างหนักแน่นแล้วก็จดจ่อกับสิ่งที่เพื่อนๆให้แล้วอะไรต่อ Eight of Swords มาขยายกับ The Sun ก็คือหมายความว่า คือ ความสุขจะเกิดขึ้นเขารู้เหมือนว่าเขารู้แล้วว่าความสุขมันจะเกิดขึ้นถ้าเขาสิ้นสุด ความดื้อของเขาอุปสรรคปัญหาที่เขาเคยสร้างในอดีตนะกองเนี้ยเท่าที่เปิดมาทุกกองนะผมว่ากองนี้พลังงานแรงสุดแรงแบบที่ว่า ในอดีตอะถ้ามันเครียดมันทุกข์มันมีการรอคอยกันอะ กลับมาครั้งเนี้ยกองนี้นะ กองนี้นะกองเฉพาะกองนี้เลยนะกองนี้พลังงานดีมากๆเป็นพลังงานของ soulmate twin flame soulmate twin flame ความสุขความหวังความสำเร็จ นะความสุขความหวังความสำเร็จโชคชะตานะครับโอเค อันนี้ผม อัดให้กับคนที่มาเม้นให้ว่าอยากได้หัวข้ออะไรนะสำหรับใครที่อยากได้หัวข้ออะไรแปลกๆอยากได้ หัวข้อที่เองสนใจก็เม้นไว้ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบการอ่านไพ่ของเรานะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เม้นไว้ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณนะครับขออภัยด้วยนะครับสำหรับมุมกล้องที่มันจะไม่ค่อยรู้เรื่องนิดนึงนะเพราะว่า พอดีเราตั้งกล้องไม่เป็นนะเราไม่มีอุปกรณ์เยอะเนาะขอโทษด้วยนะครับสวัสดีครับ